อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องกดล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่มีรหัสผ่านแล้วครับ ก็สามารถกรอกรหัสผ่านในจุดนี้ได้เลยครับผมสำหรับผู้ที่ยังไม่มีรหัสผ่านนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ID นะครับไม่ต้องกรอกนะครับ กรอกเป็นชื่อไปเลย Username ด้วยครับ Password ครับ กดโอเคเลยครับ จากนั้นนะครับก็มากรอกรหัสตรงนี้นะครับ กรณีที่รหัสผ่านผิดนะครับ มันก็จะขึ้นดังนี้ครับ นะครับ ให้กลับไปใส่ใหม่ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์สำเร็จนะครับ หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีปุ่ม Log Out ตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะ Log Out รหัสผ่านนะครับ แล้วก็จะมีปฏิทินนะครับผม แล้วก็ข่าวสารนะครับ ข่าวสารนี้ตัวแอดมินจะเป็นคน กรอกเข้ามานะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมเว็บไซต์สามารถกดดูรายละเอียดได้ตรงนี้ครับ พร้อมกับสามารถดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมได้ ดังนี้ครับ หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีปุ่ม Log Out ตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะ Log Out รหัสผ่านนะครับ แล้วก็จะมีปฏิทินนะครับผม แล้วก็ข่าวสารนะครับ ข่าวสารนี้ตัวแอดมินจะเป็นคน กรอกเข้ามานะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมเว็บไซต์สามารถกดดูรายละเอียดได้ตรงนี้ครับ พร้อมกับสามารถดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมได้ ดังนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นประวัติของข้าวทิพย์นะครับ ก็จะมีประวัติของประเพณีกวนข้าวทิพย์พร้อมกับรูปภาพนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นการแนะนำวัดครับ ก็จะมีวิดีโอ เกี่ยวกับประเพณีกวนข้าวทิพย์มาให้นะครับ ข้างล่างก็เป็นประวัติของสำนักสงฆ์โคกเนินสมอครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปฏิทินกิจกรรมนะครับ ก็ จะมีตารางกิจกรรมนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกวนข้าวทิพย์นะครับ แล้วก็มีรูปภาพนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ ก็จะมีรูปภาพกิจกรรมดังนี้ครับ รูปภาพก็สามารถกดขยายได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นถามตอบนะครับ ผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับ สามารถเข้ามาตั้งคำถามนะครับ หรือว่าตอบได้นะครับ หรือเรียกว่ากระทู้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเพิ่มหัวข้อใหม่นะครับ เราก็ใส่หัวข้อคำถามไปนะครับ รายละเอียดก็เป็นคำถามครับ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อของผู้ที่ถามนะครับ กดตั้งคำถามครับ นี่ครับคำถามก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ลำดับคำถามนะครับ ส่วนนี้เป็นคำถามแล้วก็ชื่อของผู้ถามนะครับ รวมถึงวันที่ ที่ ตั้งกระทู้ขึ้นมานะครับจำนวนคนดู กับจำนวนคนตอบคำถามของเรา สามารถเข้าไปดูได้ครับ ครับ อันนี้เราสามารถตอบคำถามได้นะครับ อย่างเช่นเราตอบคำถามไปนะครับ ชื่อ กดตอบคำถามครับ คำตอบก็จะส่งไปตรงนี้ครับ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของสำหรับแอดมินนะครับ ก็จะต้องกรอกรหัสผ่านไปก่อนครับ กรณีถ้าเกิดกดรหัสผ่านนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนดังนี้ครับ ครับ ไม่สามารถเข้าระบบได้ กรุณาคลิก กรอกใหม่ครับ พอเรากรอกรหัสถูกนะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าจัดการข้อมูลดูแลระบบครับ อันนี้จะเป็นการจัดการข้อมูลของผู้ดูแลระบบนะครับ ก็สามารถแก้ไขข้อมูลหรือว่าลบได้ครับ ครับ สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้ ตำแหน่งเปลี่ยนได้ครับ พอเราแก้ไขเสร็จปุ๊บ เรากดแก้ไขข้อมูลนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ สมมติเราจะเปลี่ยน รหัส ชื่อผู้ใช้นะครับ เป็น love 22 กดแก้ไข ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น love 22 ให้ครับ สามารถลบได้ครับ เรียบร้อยครับ เหลือ2ชื่อครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของการจัดการข้อมูลข่าวสารนะครับ หากข้อมูลนี้ผู้ที่สามารถกรอกได้ก็จะเป็นแอดมินเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการจัดการข้อมูลกิจกรรมนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผู้ที่สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็จะเป็นแอดมินเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการจัดการข้อมูลของสมาชิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกของเรานะครับ ที่ได้สมัครไว้นะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ สามารถเปลี่ยน username ได้ครับ แล้วก็ password ครับ ครับ ก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่มข้อมูลได้ครับ ครับ ได้แล้วครับ ลบได้ครับ อันนี้นะครับจะเป็นการจัดการข้อมูลถามตอบนะครับ ซึ่งข้างในนะครับก็จะเป็นหน้าเดียวกันกับเมนูบาร์ด้านบนนี้นะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น Logout นะครับ Logout ของสำหรับแอดมินเท่านั้นนะครับ กดครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Logout นะครับสำหรับสมาชิกนะครับ อันนี้ก็ออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ